สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวไทยประเทศไทย 247 นะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ คือเรื่องข้อตกลงหยุดยิงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งก็มีผลไปแล้วตอนเที่ยงตรงของวันนี้ เสียงปืนเงียบลงแล้วครับ แต่ทำไมความรู้สึกของคนไทยส่วนใหญ่ กลับยังไม่สงบลงตามไปด้วย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน และเราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์สถานการณ์ระหว่างประเทศ มาให้ความกระจ่างกับเราด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ
เอาละครับ ประเด็นแรกเลย หลังเส้นตายตอนเที่ยงไปแล้ว ทุกพื้นที่ก็ไร้เสียงปืน แต่ทำไมชาวบ้านแล้วก็คนไทยจำนวนมากเลย พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขมรไว้ใจไม่ได้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับ
ค่ะ
ผมอยากจะเริ่มตรงนี้ก่อนเลยครับ คือข้อตกลงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการหยุดยิงแบบมีเงื่อนไข เป็นเวลา 72 ชั่วโมง คือฟังดูแล้วมันไม่เหมือนกับการสงบศึกแบบถาวรเลยนะครับ มันเหมือนเป็นการ จับตาดูพฤติกรรมกันมากกว่าทำไมถึงต้องเป็นรูปแบบนี้ครับ
คำว่ามีเงื่อนไขเนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ทั้งหมดเลย
ครับ
มันไม่ใช่การจับมือแล้วบอกว่าเรามาคืนดีกันนะ แต่เป็นการบอกว่า เราจะหยุด แต่เราจะจับตาดูคุณทุกฝีก้าวเลยเป็นเวลา 3 วัน
อ๋อ
ค่ะ แล้วเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ถ้ามีเสียงปืนดังขึ้นอีกแค่นัดเดียว ทุกอย่างที่ตกลงกันไว้จะถือว่าเป็นศูนย์ทันที
ก็คือเป็นโมฆะไปเลย
ใช่ค่ะ นี่เป็นการส่งสารที่ชัดเจนมากๆว่า ความอดทนของเรามีขีดจำกัดแล้วนะ ส่วนการกำหนดเวลา 72 ชั่วโมงก็เป็นเรื่องทางจิตวิทยาด้วยค่ะ
จิตวิทยายังไงครับ
คือมันเป็นเวลาที่นานพอที่จะพิสูจน์ความจริงใจได้ระดับหนึ่ง แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็สั้นพอที่จะไม่เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายใช้เป็นเวลาสะสมกำลังพลหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ครั้งใหญ่ได้
เข้าใจแล้วครับ
มันคือช่วงเวลาของการประเมินความเสี่ยงล้วนๆเลยค่ะ
เหมือนเป็นการพักรบเพื่อวัดใจกัน ซึ่งก็ดูจะสอดคล้องกับท่าทีของพลเอกณัฐพลหรือบิ๊กเล็ก ที่ออกมาแถลงข่าวใช่ไหมครับ ดูเหมือนท่านก็พยายามจะสื่อสารกับคนในประเทศเหมือนกันว่า รัฐบาลเข้าใจความรู้สึกโกรธแค้นของประชาชน
ถูกต้องเลยค่ะ การแถลงของบิ๊กเล็กมีนัยยะสำคัญมากนะคะ ท่านยอมรับแบบตรงๆเลย ถึงความเจ็บปวด ความสูญเสีย โดยเฉพาะการสละชีพของทหารเราถึง 26 นาย
ครับ
นี่ไม่ใช่แค่การรายงานสถานการณ์ธรรมดา แต่มันคือการสื่อสารทางการเมือง เพื่อลดแรงกดดันภายในประเทศของเราเอง เป็นการบอกกับประชาชนว่า เรารู้ว่าทุกคนโกรธ เราก็โกรธเหมือนกัน แต่การหยุดยิงครั้งนี้ไม่ใช่การยอมแพ้
อืม
แต่เป็นยุทธวิธีเพื่อรักษาชีวิตคนที่เหลืออยู่ และเพื่อให้การเสียสละของทหารกล้าของเราไม่สูญเปล่าค่ะ เป็นการเปิดประตูไปสู่การเจรจาอีกครั้งหนึ่ง
แต่เป็นการเจรจาที่เราเป็นฝ่ายคุมเกมด้วยเงื่อนไขที่ชัดเจน
នេះអី 11
ใช่เลยค่ะ
ไอ้ที่ว่ากันดีกว่า ในข้อมูลบอกว่าฝ่ายไทยเรายื่นไป 3 ข้อหลักๆ ซึ่งถ้ามองเผินๆก็ ก็ดูเหมือนข้อเรียกร้องทั่วไปนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะมีชั้นเชิงซ่อนอยู่ใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ มีชั้นเชิงซ่อนอยู่พอสมควรเลย เรามาดูกันทีละข้อเลยนะคะ
ครับ ข้อแรกคือ
មកក៏ ដឹងមក
ต้องประกาศหยุดยิงอย่างเป็นทางการและจริงใจ
នេះនៅកន្លែងនេះ
ทำไมต้องเน้นคำว่าทางการครับ
เพราะการประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ย มันไม่ใช่แค่การสั่งทหารในพื้นที่ให้หยุดยิงเฉยๆ
อ๋อ
แต่มันคือการที่รัฐบาลของเขาต้องเอาชื่อเสียงและเกียรติภูมิของประเทศมาค้ำประกันเลยนะคะ
มันผูกมัดทางการเมืองในระดับที่สูงกว่ามาก
เหมือนบังคับให้ออกมาพูดในที่สว่าง
កន្លែង អាគារ
ให้คนทั้งโลกรับรู้ว่างั้นเถอะ
ถูกต้องค่ะ ถ้าผิดสัญญาหลังจากนี้ก็จะเสียหน้าในเวทีระหว่างประเทศอย่างรุนแรงเลยครับ
ค่ะ แล้วข้อที่2ล่ะคะ ที่เกี่ยวกับกรอบเวลาแล้วก็แนวปฏิบัติ
បងប្អូន S16
ข้อที่ 2 นี่คือกลไกในการปฏิบัติจริงแล้วครับกำหนดเส้นตายตอนเที่ยงตรง คือการสร้างแรงกดดันให้ต้องตัดสินใจ
ค่ะ ห้ามเคลื่อนกำลังพลก็คือการป้องกันการตุกติก แต่มีอีกประเด็นย่อยในข้อนี้ที่น่าสนใจมากคือเรื่องที่ว่าเมื่อสถานการณ์สงบแล้ว
លាក់ បងប្អូនមក ខ្ទេច
ฝ่ายไทยจะปล่อยตัวเชลยศึก 18 นาย
โอ้มีเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ นี่เป็นการแสดงให้เห็นว่าเราปฏิบัติตามหลักสากลนะ เรามีมนุษยธรรม แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นเครื่องมือต่อรองชั้นดีเลยค่ะ
ចោលយក ខ្ទ ឆ្លើម
เราจะคืนให้เมื่อคุณพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าคุณรักษาสัญญา
เป็นทั้งการแสดงจุดยืนสากลแล้วก็เป็นไพ่ในมือไปพร้อม ๆ กันเลย ทีนี้มาถึงข้อที่ 3 ครับ ซึ่งผมว่าข้อนี้แหละที่น่าสนใจที่สุด คือการดึงเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับอาชญากรรมข้ามชาติเข้ามาเกี่ยวด้วย มันดูเหมือนคนละเรื่องกับสงครามชายแดนเลยนะครับ
นี่แหละค่ะ คือชั้นเชิงที่แท้จริง ข้อ 3 นี่คือเหมือนเป็นกระดาษลิตมัสที่เอาไว้วัดความจริงใจเลยค่ะ
กระดาษลิตมัส
ค่ะ การดึงปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติเข้ามาแหละ มันคือการยื่นโจทย์ที่ง่ายกว่า แล้วก็เป็นผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองฝ่ายไม้ทำก่อน มันเหมือนการตั้งคำถามนะคะว่า โอเค เรื่องเขตแดนมันซับซ้อนและอ่อนไหวมาก งั้นเรามาเริ่มจากเรื่องที่ง่ายกว่าก่อนได้ไหม เรื่องที่ประชาชนทั้งสองฝั่งเดือดร้อนเหมือนกัน
อ๋อ คือถ้าแม้แต่เรื่องง่ายๆที่เป็นประโยชน์ร่วมกันแบบนี้ ยังร่วมมือกันไม่ได้ ก็ต้องไปพูดถึงเรื่องยากๆ อย่างปัญหาเขตแดนเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันคือการทดสอบความจริงใจในระดับพื้นฐานที่สุด ถ้าอีกฝ่ายแสดงท่าทีร่วมมือในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือการค้ามนุษย์ มันก็จะเป็นการสร้างความไว้วางใจเล็กๆ ขึ้นมาก่อน
อืม
ซึ่งอาจจะเป็นรากฐานให้คุยเรื่องที่ใหญ่กว่าในอนาคตได้ แต่ถ้าเขาปฏิเสธหรือไม่ให้ความร่วมมือมันก็ชัดเจนเลยค่ะ
ว่าที่พูดว่าจะสันติอาจจะเป็นแค่ลมปาก
ใช่ค่ะ มันเป็นยุทธวิธีทางการทูตที่ฉลาดมาก คือการเปลี่ยนกรอบความสัมพันธ์จากคู่ขัดแย้ง ไปสู่การทดลองเป็นหุ้นส่วนในการแก้ปัญหาอื่นดูก่อน
สุดยอดเลยครับ พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยว่าข้อตกลงนี้มันมีมิติที่ลึกกว่าที่เราเห็นในข่าวจริง ๆ แต่ก็นั่นแหละครับ ถึงข้อตกลงจะออกแบบมาดีแค่ไหน มันก็เหมือนจะไปไม่ถึงใจของคนไทยเลย มันเหมือนมีกำแพงความไม่เชื่อใจที่หนามากๆกั้นอยู่
ใช่ค่ะ กำแพงที่ว่านี้มันสูงแล้วก็หนาจริงๆ แล้วมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในโลกออนไลน์ด้วยนะคะ สิ่งที่น่าสนใจคือคนที่ออกมาส่งเสียงดัง ๆ เนี่ย ไม่ใช่แค่นักวิเคราะห์หรือเพจข่าว แต่เป็นคนดังอย่างคุณแท็คภรัณยู หรือคุณบุ๋มปนัดดาที่โพสต์ตั้งคำถามแบบตรงๆ เลยว่า จะเชื่อใจได้อีกไหม
ครับ
คำถามเหล่านี้มันสะท้อนความรู้สึกของคนส่วนใหญ่ได้ดีกว่าแถลงการณ์ของรัฐบาลเสียอีก เพราะมันมาจากความรู้สึกไม่ใช่เหตุผลทางการเมือง
มันสะท้อนให้เห็นว่าความทรงจำในอดีตมันฝังรากลึกกว่าที่คิดนะครับ แล้วความไม่ไว้วางใจนี้มันก็ไม่ได้จบแค่การโพสต์ในโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับ การกระทำของคุณกันจอมพลังนี่ชัดเจนมาก
ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ การที่คุณกันจอมพลัง แล้วก็ทีมงานระดมทุน ระดมแรงงานไปสร้างบังเกอร์คอนกรีตเสริมเหล็ก หรือแม้กระทั่งเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปตั้งเป็นกำแพงป้องกันที่บ้านหนองจานและหนองหญ้าแก้ว
ครับ
มันคือการประกาศผ่านการกระทำเลยค่ะว่า เราไม่เชื่อในข้อตกลงของคุณ นี่ไม่ใช่การเตรียมพร้อมรับมือภัยธรรมชาติ แต่นี่คือการเตรียมพร้อมรับสงคราม
อืม เจ็บแล้วจำ
ใช่ค่ะ การกระทำแบบนี้มันส่งเสียงดังกว่าคำพูดไหนๆ แล้วมันแสดงให้เห็นว่าภาคประชาชนไม่รอรัฐบาลแล้ว แต่เลือกที่จะพึ่งพาตัวเองเพื่อความปลอดภัย ซึ่งเป็นสัญญาณที่น่ากังวลนะคะสำหรับความเชื่อมั่นต่อกลไกของรัฐ
จริงครับ พอพูดถึงคนที่ต้องพึ่งพาตัวเองแล้วก็ต้องนึกถึงชาวบ้านในพื้นที่ชายแดน พวกเขาน่าจะเป็นคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่สุดเลยนะครับ
เป็นภาวะที่น่าเห็นใจแล้วก็ซับซ้อนมากค่ะ ในบทสนทนากับชาวบ้านมันมีความรู้สึกสองด้านที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ด้านหนึ่งคือความโล่งใจแล้วก็มีความหวัง พวกเขาอยากกลับบ้านใจจะขาด การต้องทิ้งบ้านทิ้งไร่นาทิ้งวัวควาย มันคือการทิ้งชีวิตทั้งชีวิตไว้ข้างหลังหนี้สินก็เพิ่มขึ้นทุกวันที่ไม่ได้ทำงาน ลูกหลานก็ไม่ได้ไปโรงเรียน
แต่อีกด้านหนึ่งก็คือความกลัวที่ยังฝังใจ
ใช่ค่ะ เป็นความกลัวที่มาจากประสบการณ์ตรงเลย พวกเขาคือคนที่เห็นเพื่อนบ้านเสียชีวิต คือคนที่บ้านถูกกระสุนปืนใหญ่ตกใส่ คำพูดที่ได้ยินบ่อยที่สุดจากปากชาวบ้านคือเขมรไว้ใจไม่ได้
อืม
มันไม่ใช่คำพูดที่เกิดจากอคติ แต่มันเกิดจากบาดแผลในอดีตนะคะ ดังนั้นตอนนี้ถึงแม้เสียงปืนจะเงียบลงแล้ว ทางการก็ยังไม่ให้กลับบ้านทันที ขอให้อยู่ที่ศูนย์อพยพไปก่อนอย่างน้อย 72 ชั่วโมง
เพื่อความปลอดภัย
ค่ะ ซึ่งก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง แต่ในใจชาวบ้านมันก็เหมือนถูกขังอยู่ระหว่างความหวังที่จะได้กลับบ้าน กับความกลัวว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอีก
ฟังแล้วหดหู่เลยครับ ทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งในข้อตกลงที่คนถกเถียงกันมาก และดูเหมือนจะเป็นระเบิดเวลาที่ซ่อนอยู่ คือประโยคที่ว่าให้พลเรือนกลับไปดำเนินชีวิตตามปกติในพื้นที่ของตนเอง คำสั้นๆ แค่นี้ ทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ครับ
เพราะคำว่าพื้นที่ของตนเอง มันคือความคลุมเครือเชิงยุทธศาสตร์ที่อันตรายมากค่ะ
ความคลุมเครือเชิงยุทธศาสตร์
ค่ะ ในทางการทูตบางครั้งการใช้คำที่คลุมเครือก็เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายยอมรับข้อตกลงได้โดยไม่ต้องเสียหน้า แต่ในกรณีนี้ ความคลุมเครืออาจนำไปสู่ปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมได้
มันคลุมเครือยังไงครับ ช่วยขยายความหน่อยครับ
คำถามที่ทุกคนกังวลคือ พื้นที่ของตนเองของฝ่ายกัมพูชามันหมายถึงตรงไหนกันแน่ หมายถึงพื้นที่ที่พวกเขาอยู่ก่อนการปะทะ หรือหมายรวมถึงพื้นที่พิพาทที่ฝ่ายไทยยืนยันว่าเป็นของเรา แต่พวกเขารุกเข้ามาตั้งถิ่นฐานก่อนหน้านี้ด้วย
อย่างเช่นที่หนองจานหรือหนองหญ้าแก้ว
ใช่ค่ะ พื้นที่เหล่านั้นที่เราเพิ่งผลักดันออกไป ถ้าเราปล่อยให้คำนี้ไม่มีคำนิยามที่ชัดเจน มันก็เหมือนการเปิดประตูทิ้งไว้ให้พวกเขาสามารถอ้างสิทธิ์กลับเข้ามาในพื้นที่เดิมได้
โดยอาศัยข้อตกลงฉบับนี้เป็นใบเบิกทาง
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห นี่มันเหมือนเป็นกับดักทางกฎหมายในข้อตกลงเลยนะครับ คือเราอาจจะชนะในสนามรบ แต่กำลังจะมาแพ้บนโต๊ะเจรจาเพราะคำไม่กี่คำ
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ นี่คือจุดที่อันตรายที่สุด และรัฐบาลต้องรีบออกมาให้ความกระจ่างโดยด่วน ว่าในการเจรจา เราได้มีการกำหนดขอบเขตของคำว่าพื้นที่ของตนเอง ไว้อย่างชัดเจนหรือไม่ หรือมีการทำบันทึกแนบท้ายข้อตกลง เพื่อนิยามคำนี้หรือเปล่า
ครับ
ถ้าไม่มีการหยุดยิงครั้งนี้อาจจะกลายเป็นการสูญเสียดินแดนทางพฤตินัยในระยะยาวได้เลย นี่คือประเด็นที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดที่สุดหลังจากนี้ค่ะ
ฟังทั้งหมดแล้วสรุปได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้คือ หยุดยิง แต่ไม่หยุดระแวง ชัดเจนเลยนะครับ บนกระดาษคือสันติภาพ แต่ในความเป็นจริง คือสงครามเย็นของความไม่ไว้วางใจ ซึ่ง 72 ชั่วโมงข้างหน้านี้ จะเป็นแค่บททดสอบแรกเท่านั้นเอง วันนี้ต้องขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึก
ยินดีค่ะ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายไว้นิดนึงให้ได้ขบคิดกันต่อนะคะ
ครับ เชิญเลยครับ
ข้อตกลงหยุดยิง มันแค่ทำให้เสียงปืนเงียบลง แต่มันไม่ได้แก้ไขรากของความขัดแย้ง ซึ่งก็คือความไม่ไว้วางใจ คำถามที่สำคัญกว่าการนับถอยหลัง 72 ชั่วโมงก็คือ หลังจากนี้เราจะมีกระบวนการอะไรในการค่อยๆ สร้างความไว้วางใจให้กลับคืนมา เพราะสันติภาพที่แท้จริงมันไม่ได้สร้างขึ้นจากหมึกบนแผ่นกระดาษ แต่มันสร้างขึ้นจากความเชื่อใจซึ่งกันและกัน และนั่นคือสิ่งที่ยากกว่าการรบเป็นร้อยเท่าค่ะ
เป็นคำถามที่ท้าทายและสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ และนั่นคือทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังข่าวไทยประเทศไทย 247 ครับ หากชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวแบบเจาะลึกและเข้าใจง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องข่าวไทยประเทศไทย 247 ของเราไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ